Hometown Cha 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 ซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้นางเอกรับบทโดยชินมินอา พระเอกรับบทโดยคิมซอนโฮ เมื่อคุณหมออย่างยุนเยจินทำงานในคลินิกทันตกรรมในกรุงโซลได้ทะเลาะกับเจ้าของคลินิกเรื่องคนไข้ เธอเป็นคนที่ไม่ยอมใคร ได้ตัดสินใจลาออกจากคลินิกเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ด้วยที่ว่าเธอทำให้เจ้าของคลินิกคนเก่าโกรธมาก จึงทำให้ปล่อยข่าวลือเสียหายให้กับนางเอก ไม่มีใครกล้าจ้างนางเอกทำงาน ชีวิตที่ดีก็เริ่มค่อยๆลดลง เพราะมีค่าบัตรเครดิตเงินที่ต้องจ่าย ในขณะที่เธอกำลังเครียดอยู่นั้น ก็ได้ครบรอบวันตายของแม่ จึงทำให้เธอไปที่หมู่บ้านกงจิง หมู่บ้านที่เธอเคยไปเที่ยวกับแม่ตอนที่ยังเป็นเด็กครั้งสุดท้ายก่อนที่แม่จะเสีย แล้วก็ได้พบกับฮงดูชิก หรือชาวบ้านเรียกกันว่าหัวหน้าหง ชายที่ไม่มีงานการทำเป็นหลักเป็นแหล่ง แต่มีความสามารถทุกสิ่งทุกอย่าง รับทำงานทุกอย่างที่ขาดแคลนในหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นช่างตกแต่ง นายหน้าอสังหา ชาวประมง เรื่องราวของทั้งคู่ต้องพบกันหลายครั้งหลายคราวทำให้นางเอกต้องมีการขอความช่วยเหลือจากหัวหน้าหงอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นจ่ายค่ากาแฟ หางานให้ทำ ซ่อมรถ หาที่อยู่ ต่อมานางเอกตัดสินใจจะมาเปิดคลินิกหมอฟันที่นี่ เพราะหวังว่าจะหาเงินได้มาก แต่ก็ด้วยที่ตัวเองเป็นคนกรุง ไม่รู้จักวิธีการเข้าถึงชาวบ้าน จึงเป็นที่ไม่ชอบของชาวบ้านทำให้ชาวบ้านทั้งหลายเกลียดขี้หน้า แต่หัวหน้าหงก็ช่วยปรับความเข้าใจของนางเอกกับคนในหมู่บ้านก็ค่อยดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วทั้งสองคนก็เริ่มมาชอบกัน เพราะว่าพระเอกช่วยเหลือนางเอกตลอดเวลา เหมือนทั้งคู่จะมีความรู้สึกดีๆต่อกัน แต่ก็มีอุปสรรคโดยรักแรกของนางเอกที่ไม่ได้เจอกันมาตั้งนาน ก็กลับมาพบกันที่นี่ เรื่องราวในอดีตของพระเอกที่เป็นอดีตฝังใจทำให้พระเอกต้องไปปรึกษาจิตแพทย์ ความรักของทั้งคู่จะป่วนแค่ไหนต้องไปดู หัวหน้าหงเป็นคนที่ทำทุกอย่างในหมู่บ้าน เป็นนักเรียนดีเด่น มีการศึกษาที่ดี จบจากมอโซ แต่ไม่รู้เพราะเหตุอะไร หลังจากเขาจบมาช่วงระยะเวลา 5 ปี ไม่มีข่าวข่าวติดต่อเขาเลย จึงทำให้ชาวบ้านคิดไปต่างๆ นานา ว่าเขาไปทำอะไรกันแน่ มีการให้กำลังใจอยู่เคียงข้างกันของคู่พระนาง ในวันที่อีกฝ่ายตกลำกำลำบากอยู่ในความเศร้าใจ ซึ่งที่แรกผมก็คิดว่าพระเอกเนี่ยอาจจะเป็นทายาทมหาเศรษฐีที่ปลีกตัวมาอยู่ในหมู่บ้าน แต่ตามจริงแล้วไม่ใช่ เป็นอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นมากๆ เรียกได้ว่าพีคตอนจบเลยทีเดียว comedy มาทั้งเรื่อง มาเศร้าตอนท้ายทำให้เรารู้สึกครบทุกรสชาติทุกอารมณ์ แต่ฉากละครก็ไม่ได้มีความหลากหลาย เพราะว่าแสดงอยู่ในแค่หมู่บ้าน และผมก็ชอบคนที่เชียร์ในเรื่องนี้มากๆ เรียกได้ว่าเหมือนเป็นป้าข้างบ้านเราจริงๆ รู้เรื่องทุกอย่าง ยกเว้นเรื่องของตัวเอง มันก็เป็นการอยู่อาศัยแบบคนหมู่มาก เรื่องราวในหมู่บ้าน ทุกอย่างไม่มีการปิดบัง ใครทำอะไรที่ไหนชาวบ้านก็รู้กันหมด และก่อนจากกันไป ผมก็ต้องขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่คอมเมนต์ความผิดพลาดในการทำคลิปของตัวของผม มันจะเป็นแรงบันดาลใจ ให้ผมสามารถปรับปรุงตัว หรือการทำคลิปให้ดีมากยิ่งขึ้น ก็ต้องขอบคุณคนที่คอมเมนต์ที่สร้างสรรค์ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ